สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการออกแบบลายแบบติดสติกเกอร์ เต็มรถนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องกำหนด ขอบเขตนะครับ เพื่อที่จะรู้สเกลของมันนะครับว่า จะได้ขนาดไหนนะครับ เราก็นำ นำแบบ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็น แม่แบบก่อนนะครับ ก็คือกำหนดว่า พื้นที่ที่เราจะออกแบบนี้มันจะอยู่ราวๆประมาณประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้เขาเป็นพื้นหลังก่อนนะครับ จากนั้นเราก็วาดตัว ชื่อหรือว่า สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ว่าจะเน้นว่าเป็นเป็น คำพูดหรือเป็นตัวการ์ตูนหรือเป็นอะไรที่เราจะ เข้าไปในที่นี้ก็ผมก็ลงเป็น ที ซี ยู Car นะครับก็เราก็จะเริ่มต้นจากตัวอักษรนะครับ ก็คือ ที ซี ยู Car เมื่อเราได้ตัวอักษรแล้วเราก็นำมาเลือก เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกฟอนต์แบบว่าให้เขาหนานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ดูแบบ ตัวใหญ่ๆนะครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการก็จริงมันดูแล้วมันยังหนาไม่พอเราก็ยังสามารถจะเพิ่มความหนาได้ แต่ตัวฟอนต์เนี่ยเขาไม่มีไม่มีฟอนต์หนานะครับ เราก็ใช้วิธี contour outside หนึ่ง step นะ outside หนึ่ง step แล้วก็กำหนดว่าให้สักประมาณห้านี่นะครับ ซึ่งดูแล้วดูแล้วมันใหญ่ขึ้นมาแต่ว่ายังคงรูปอยู่นะครับ แล้วเราก็แตะแยกออกมาเบรกนะครับ นี่เราก็จะได้ตัวอักษรแบบ อ้วนกว่าเดิมอีกนะครับ เพื่อที่จะ มาทำเป็นตัวหนังสือของเรานะครับ ผมจะย่อเข้ามานิดนึงแล้วก็ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ จับให้เขาแบบเอียงนิดนึงด้วยคำสั่ง envelope นะครับ envelope หรือซองจดหมายนี่ก็คือเราลบโหนดหัวท้ายออกนะครับ แล้วก็ดึง ดึงขอบขึ้นนะครับ ก็ตัวหนังสือเขาก็จะเหมือนกับว่า ขยายออก เบี้ยวๆออกไปข้างๆตามที่ตำแหน่งที่เรา ต้องการนะครับ ลองดึงดูนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันสวยหรือไม่สวยเราก็ อาจจะใช้ตัวนี้แทนก็ได้ ลองดูนะครับ ก็คือมันไม่ไม่ตายตัวนะครับ เราก็ใช้วิธีแบบว่า กด กดแล้วเราดูผลของมันว่า สวยโอเคหรือยัง ลักษณะนี้นะครับ เมื่อได้ตัวตัวหลักมาแล้วใช่ไหมครับที่จะ นำเข้าไปติดในตัวของ อักษรเนี่ยเราก็อันดับแรกเราก็ลงเป็น คือคือกำหนดเนี่ยว่าให้มันอยู่ประมาณสักแบบว่าขอบประตูหรืออะไรเราก็กะไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาลงสีเป็นเหมือนกับว่าสีเทาออกเป็นแนว ที่เรา คือเริ่มต้นจากสีเทาก่อนครับใช้เครื่องมือ Smart Fill Tool นะครับ แล้วก็ลากลงมาแล้วเราก็กำหนดให้ครับ เป็นสีดำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำสี เริ่มจากดำเราก็เริ่ม เริ่มจากเทาแล้วเราก็เอา เอาขึ้นเทาเข้มนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ สีขาวแล้วก็ออกเป็นแนว ดำนิดนึง สลับไปนะครับ เราก็จะได้แนวของสีนะครับ แบบเงาเงาเหมือนกับเป็นตัว เป็นตัวเงินเงินนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วเสร็จให้เราทำการ แยกนะครับก็คือเบรกนะฮะ ก็คือเราลงสีแล้วลงเป็นชุดเลยเสร็จแล้วเราก็ทำการเบรก arrange แล้วเบรก เดี๋ยวต้อง convert to curve ครั้งหนึ่งก่อนเพื่อให้เขาหลุดออกจากคำสั่งของตัว envelope เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง break นะครับก็คือกด เดี๋ยว arrange แล้วก็ break หรือ control K นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็มาดู ดูผลของสีนะครับว่าตรงนี้มันจะเสียไปนะครับเราก็ใช้วิธีเดียว แยกเป็นตัวตัวไป นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเบรกก่อน อืมแล้วก็มาปรับมาปรับสีตัว ทีละตัวนะครับเพื่อให้เขา ไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนกันนั่นเอง แต่มันจะมี ต้นกำเนิดเหมือนกันก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นโลหะนะครับตัวตัวนี้เนี่ย เมื่อเราเบรกแล้วไอ้รูของตัว A ครับไอ้นี่เขาหลุดออกจากกันเราก็ทำการ ตัวนี้นะครับคอมไบเจาะ เดี๋ยวผมจะเจาะนี้ก่อน คอมไบเจาะนะครับแล้วก็เราลากด้วยคลิกขวานะครับ ก็คือลากเข้ามาด้วยคลิกขวาแล้วเขียนว่า copy fill here นะครับ ลากด้วยด้วยเมาส์คลิกขวานะครับแล้ว copy fill here อย่างนี้มันก็จะได้เป็นตัวที่ มีองศาของสีเนี่ยแบบว่าไล่ๆกันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชั้น ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นขอบที่ อันนั้นออกไปนะครับคือ Contour Outside ออกไปนะครับ เราก็จะใช้ตัวของต้นแบบตรงนี้ นำมาแล้วก็ทำการเชื่อมเชื่อมให้ติดกันนะครับ ผมลงเป็นสีดำแล้วก็ ทำการ Contour Outside หนึ่ง step อ่าแล้วเราก็ นำตัวนี้ไว้ข้างหลัง เบรกนะครับ แล้วก็ นำชั้นของตัวนี้ไปไว้ด้านหลัง ปิด snap ก่อนจะได้วางง่ายๆนะครับ Order in front of ไม่ได้ Order in front of แล้วก็ชี้ไปที่เงานะครับ ทีนี้เราก็ได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำการ copy ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็ order แล้วก็ in front of ตัวนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสี สีดำนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเป็นสีอ่ะเป็นสีดำนะครับ ก็คือไอตัว ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะวาดเป็นฉากหลังเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตรงขอบนี่เราลงเป็นสีออกเทาเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะดูเป็น ขึ้นขึ้นมานิดหนึ่ง ในตัวหลังนี่ผมจะลงเป็นสีดำนะ แต่ว่าตอนนี้ ลงเป็นสีเทาให้เราเห็นก่อน เราจะได้ เลื่อนขนาดของเขาได้นะครับถ้าตัวเล็กไปเราก็ทำการ contour outside ครั้ง ให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สองตัวนี้ก็ทำการ break arrange แล้วก็เบรก แล้วก็นำชั้นนี้มาใช้นะครับ ลงเป็นสีดำ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อนก็ได้ คืองานที่เราทำขึ้นมานี่เราจะเก็บเก็บขึ้นไปก่อน เราค่อยมา delete ทิ้งไปอีกทีนึงก็ได้นะครับ อืมแล้วทีนี้ผมก็จะวาด วาดเส้นเหมือนกับลักษณะที่ เป็นหลายเส้นแบบนี้นะครับ ก็วิธีวาดก็ง่ายๆนะครับ ก็คือการออกแบบนี่มันไม่ตายตัวนะครับ เพราะว่าเราสามารถจะ ออกแบบให้มันยังไงก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มต้นแล้วก็ลงท้ายที่ตัวตัวจุดนั้นนะครับ แล้วก็ ลงเป็นสีขาว แล้วก็ order in front of ฉากหลังเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นหลังของตัวอักษรที่เรา ออกแบบไว้นะครับ และตัวนี้เนี่ยเราจะลงเป็นสีออก เดี๋ยวผมจะดูอย่างนี้ตัวแบบนะครับเราก็ลงเป็น สี ดำบุกเทาก็ได้นะครับ สีดำ เฮ้ยตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็ เฮ้ยลงตัวนี้เป็นสีแดงก่อนแล้วเราก็ลงเลื่อนนิดนึงนะครับ แต่ก่อนเลื่อนนี้ให้เราแตะแล้วก็กดบวกที่คีย์บอร์ดนะ มันจะเพิ่ม object ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับเราเลื่อน object นี้ขึ้นไป แล้วก็ลงเป็นสี สีดำก็ได้หรือสีแดงก็ได้แล้วแต่เรา เราก็ดูงานของเราว่าให้มันแบบดูสวยๆทีนี้ไอ้ข้างหลังเนี่ย แล้วผมจะใส่เป็นเงาของตัวอักษรตัวข้างหลังนี้ด้วยนะครับ ให้เป็นเงาสีแดง จับตัวนี้ไว้แล้วก็ Drop Shadow นะครับแล้วก็ลงเป็นสี ลงเป็นแบบแนวนี้นะครับ คือให้แบบฟุ้งกระจายก็ได้นะครับแล้วแต่เราแล้วก็ลงเป็นเงาแดงนะครับ เป็น normal แล้วก็ให้มัน ขยายแบบ ชัดๆเลยสิบเห็นไหมครับมันจะดูแบบ ฟุ้งรอบขอบ ตัวนี้ก็จะมาเสริมให้ตัวหนังสือมันลอยขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้เราก็ ถ้าสมมติว่ามันแดงไม่พอใช่ไหมครับเราก็จับนี้ไว้แล้วเบรกนะครับ เบรกเอาเงาลงมานะครับเอาเงาออกมา แล้วเราก็ทำการบวกที่คีย์บอร์ด เห็นไหมครับความสว่างมันจะเพิ่มขึ้นจริงแต่จริงๆแล้วมันก็คือการทำเงาสองชิ้นนั่นเองนะครับ เงาเบรกมาเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ผมก็ มีตัวดูด้านหลังอีกผมก็จะใช้ใช้ตัวนี้ก็ได้ใช้ตัวที่เรา วาดขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนองศาเขานิดนึงให้มันแบบว่าดูต่างกัน อาจจะลบเหลี่ยมลบมุมนิดนึง หรืออาจจะทำเป็นโค้งโค้งขึ้นไปนิดนึง อันนี้การออกแบบที่อิสระเราจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ไอเดียของเรา อันนี้ผมลงเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็นำไปข้างหลัง Order in front of มานำเส้นเอาไลน์ออก แล้วก็แตะ โยกโยกไอตัวนี้เห็นไหมครับ ให้ให้มันแบบว่า เปลี่ยนตำแหน่งของมันเพื่อไม่ซ้ำกับตัวเดิมนะ เดี๋ยวจะลบเส้นเอาไลน์ของตัวแดงนี้ไปเพราะตัวแดงนี้มันมีเส้นเอาไลน์อยู่ใช่ไหมครับ มีเอาไลน์สีดำ แล้วก็ จับตัวสีเหลืองนี้ไว้แล้วบวกอีกทีหนึ่งนะครับ จะลงเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นนิดหนึ่ง ลองปรับปรับเปลี่ยนตำแหน่งดูนะครับก็อาจจะนำขึ้นมาไว้บนข้างบนเหนือสีดำอีกทีหนึ่งแต่ถ้าดูไม่สวยเราก็เอากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้าดูแล้วไม่สวยเราก็ค่อยเอากลับไปถ้าดูสวยแล้วเราก็โอเคก็ได้ แล้วก็มาดัด อืม นี่นะครับมันก็ดูมันเหมือนกับว่ามันเป็นเส้นที่แทงๆกันออกไป เราก็ลงเป็นสองสีก็ได้นะครับก็คือ ปาดตรงนี้เราก็ลงเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะได้ตัวที่ เงาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับระดับชั้นดูให้ตามความเหมาะสมแล้วแต่เรานะครับ เอาผมสีดำขึ้นไว้ข้างหน้านิดนึงครับมันจะได้ดูแบบ อืมก็คือปรับสีดำให้ให้เขาผอมผอมลงใช่ไหมครับหรือว่า ให้เลื่อนลงมามันก็จะโชว์สีด้านหลังมัน ไอ้ส่วนพวกนี้ก็ จะปรับแต่งไปเรื่อยๆนะครับว่ามีไอเดียยังไงเราก็สามารถจะพิมพ์ทำเข้าไปวาดเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ดูนะครับเป็นลักษณะนี้ทีนี้เราก็อาจจะทำตัวประกอบอย่างเช่นตัวนี้ผมทำตัวประกอบเป็นเหมือนกับ เป็น หัว เป็นแบบว่าเป็นแผ่นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับนำมาเสริมเข้าไป จริงๆเราก็จะวาดเป็นทรงอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ก็แล้วแต่ไอเดียของเราแล้วก็งานของเราว่าไปสัมพันธ์กับ สินค้าอะไรที่ลูกค้าเขาต้องการนะครับ จะทำเป็นรูป น็อตก็ได้นะครับ ผมว่าสองอันนี้เสร็จผมก็ ทำแบบ แล้วเราจะดูสีจากตัว R เนี่ยมาลง โดยการวิธีลากด้วยคลิกขวานะครับ มาเล็งที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ copy fill here ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นตัว นี้เรานำเส้น ออก ตรงนี้ผมก็ข้างข้างในที่ผมหยอดด้วย Smart Fill Tool ก็ได้เพื่อเติมเต็มเข้าไป แล้วก็ Copy Copy ชิ้นที่เหมือนดูเหมือนโลหะเนี่ย เข้ามานะครับ โดยแตะตัวนี้ไว้แล้วลากด้วยคลิกขวา แล้วก็มา Copy Fill Here แล้วก็มาปรับเปลี่ยน ตำแหน่งนะครับ ให้ให้มันแบบว่าขัดกันนิดนึง อย่าให้เหมือนข้างข้างข้างหน้านั่นเอง นำเส้นเอาลายออกใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะลงเป็น ตัวสีดำเหมือนกับ ที่ขัดนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับสมมติว่าอย่างนี้โอเคแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เข้าไปปะที่ตามส่วนต่างๆนะครับตัวนี้ก็ ลงเป็นสีดำ ให้มันมีแบบมิติขึ้นมานะ เมื่อเราได้ตรงส่วนของตัวนี้แล้วนะครับเราก็นำ เข้าไปประกอบกับกับงานนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องทำเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับคือ แล้วแต่เรานะว่าเราจะทำเป็นอะไร ทำเป็นวงกลมเป็นรูปดาวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราแล้วแต่ดีไซน์ออกไป แล้วก็อาจจะวาดดาวเป็นพวก อะไหล่รถหรืออะไรมาเสียบเสียบเข้าไปนะครับ หรือถ้าเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะเอาพวก เส้นหรือว่าวาดเป็นลูกชิ้นมาวางๆไว้ คืออันนี้ก็ไม่ตายตัวนะครับอันนี้ผมผมทำให้ดูเป็นไอเดียแบบเร็วๆนะครับจะได้ดู อย่างนี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วแล้วเราก็ปรับแต่ง ให้ให้เส้นมันสวยแล้วก็สีสันให้มัน สวยขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้มันทำให้ดูแบบว่าด่วนๆนะแต่เราถ้ามีเวลาเราต้องมีเวลาไม่ใช่ว่าถ้ามีต้องมี เวลาแล้วเราก็มานั่งปรับ ปรับแต่งงานของเราเนี่ยให้มันแบบว่า ดูสวยหรือว่า ดูให้ตรงตามที่ ต้องการนะครับหรืออาจจะใส่ของเสริมใส่อะไรเข้าไปก็แล้วแต่เรานะครับ ลองทำกันดูนะครับอันนี้ไม่ยากแล้วก็ก็ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการ ยัดเข้าไปในรถอีกทีในคลิปหน้านะครับ อ่าแล้วก็มีปัญหาตรงไหนสอบสงสัยก็สามารถจะ พิมพ์สอบถามมาได้นะครับ สำหรับสมาชิกห้อง เอฟ ซี นะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดไฟล์ ซี ดี อาร์ ไฟล์นี้ได้ ได้จากที่ห้อง ที ซี ยู นะครับแล้วก็เข้าไป กดที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ที ซี ยู นะครับสำหรับผู้ที่จะเข้าไปสมัครนะครับพอดีอันนี้จะเป็นสงวนสิทธิเฉพาะสมาชิกที่ ซื้อสติกเกอร์ไลน์หรือว่า สมัครเป็นสมาชิกช่องใน YouTube นะครับช่อง Thailand CorelDRAW User นะครับก็กดสมัครที่ปุ่มนี้นะครับ เมื่อเมื่อสมัครตัวปุ่ม ใน YouTube แล้วเราก็เข้ามากดที่ Facebook ห้องปิดอันนี้เป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ เราก็สามารถจะโหลดไฟล์นี้ได้นะครับโดยตำแหน่งที่โหลดไฟล์นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเรากดไฟล์แล้วเราก็โหลดที่ Car Sticker นี่นะครับสำหรับ วิดีโอ อันนี้ที่เพิ่งสอนไปนะครับก็จะไปแกะดูชั้นของตัวว่า มี การวางชั้นลำดับยังไงนะครับก็สามารถจะโหลดเพิ่มเติมไปศึกษาได้นะครับ ชื่อไฟล์ว่า Car Sticker นะครับกดดาวน์โหลด ได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับ